ตามทันโลกไอทีกับ OVERTECH ดำเนินรายการโดย วันทนาบุญประเสริฐ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ OVERTECH รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และโน้ตบุ๊กในรูปแบบที่เข้าใจง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เราจะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี คือวันปิยมหาราช ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งของคนไทยทุกคนค่ะ วันปิยมหาราชเป็นวันที่พวกเราคนไทยร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักปฏิรูปที่วางรากฐานความเจริญหลากหลายด้านให้กับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการเลิกทาส การพัฒนาระบบการศึกษา การคมนาคม และการบริหารราชการแผ่นดินให้เท่าทันโลกตะวันตกในยุคนั้น โดยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระองค์จึงได้รับพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช และแน่นอนค่ะ เนื่องจากวันปิยมหาราชเป็นวันหยุดราชการ หลายๆคนก็คงได้ใช้เวลานี้ในการพักผ่อนกับครอบครัว บางคนอาจจะเลือกเดินทางไปต่างจังหวัด ไปไหว้พระ หรือแวะเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และถ้าพูดถึงการเดินทางไปท่องเที่ยว สิ่งที่มักจะติดตัวเราไปเสมอ นั่นก็คือกล้องถ่ายรูปค่ะ ที่จะช่วยเราเก็บทุกความทรงจำ ทุกๆโมเมนต์เอาไว้ได้ และในโลกของการถ่ายภาพนะคะ กล้องถ่ายรูปเนี่ยก็มีหลากหลายประเภทมากๆเลยค่ะ และในโลกของการถ่ายภาพนะคะ กล้องถ่ายรูปก็มีหลายประเภท ให้เลือกใช้ตามความชอบและสไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ โดยกล้องถ่ายภาพในปัจจุบันนะคะ แบ่งได้ง่ายๆได้ดังนี้เลยค่ะ หนึ่งนะคะ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ค่ะ หรือกล้องดิจิทัลนะคะ เป็นกล้องที่เราเนี่ยจะพบเห็นได้มากที่สุดเลยค่ะ ในหมู่ของผู้ใช้งานกล้องถ่ายรูปนะคะ ซึ่งจุดเด่นของกล้องประเภทนี้ คือเป็นกล้องระบบดิจิตอลเลนส์เดี่ยวค่ะ ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะคะ ภาพที่ได้อะค่ะ ก็จะมีความละเอียดสูง และมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ให้ใช้อย่างหลากหลายเลยค่ะ สองนะคะ คือกล้อง mirrorless ค่ะ เป็นกล้องประเภทนะคะ ที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดต่อจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ค่ะ ซึ่งระบบต่างๆนะคะ ก็ยังคงคล้ายคลึงกันแทบทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นว่ากล้อง mirrorless นั้นนะคะ จะตัดสิ่งที่เรียกว่ากระจกสะท้อนออกไปค่ะ แล้วใช้ระบบมองภาพนะคะ ผ่านหน้าจอดิจิตอลเข้ามาแทนค่ะ ทำให้นะคะ สามารถเพิ่มระบบใหม่ๆเข้าไปแทนที่ได้ค่ะ สามนะคะ กล้องคอมแพคค่ะ เป็นกล้องถ่ายรูปขนาดเล็กนะคะ พกพาได้ง่ายค่ะ มีระบบเลนส์นะคะ ที่ฝังติดมากับกล้องเลย ไม่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะ และระบบส่วนใหญ่นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ ไม่สามารถตั้งค่าต่างๆได้เลยนะคะ สี่ค่ะ กล้อง Action Cam นะคะ เป็นกล้องน้องใหม่เลยค่ะ ที่เกิดมาเพื่อคนที่ชอบเล่นกีฬาและคนที่ชอบเดินทางค่ะ หรืออีกชื่อเล่นของแบรนด์ดังนะคะ อย่างกล้อง GoPro ค่ะ ที่ใครได้ยินนะคะ ก็ต้องร้องอ๋อ เป็นเสียงเดียวกันแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของกล้องประเภทนี้นะคะ คือขนาดที่เล็กค่ะ เพียงฝ่ามือเท่านั้นเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ทำให้มันนะคะ สามารถพกพาได้อย่างง่ายค่ะ อีกทั้งนะคะ มันยังสามารถที่จะกันการกระแทกได้ค่ะ กันฝุ่นและกันน้ำลึกได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ อันดับที่ห้าค่ะ คือกล้อง Instant นะคะ เป็นกล้องที่ถ่ายแล้วสามารถได้รูปทันทีเลยค่ะ ซึ่งแบรนด์กล้อง Instant นะคะ ที่โด่งดังสุดๆ ก็คงจะเป็นแบรนด์โพลารอยด์ค่ะ ที่เราคุ้นหูกันนั่นเอง และกล้องอีกหนึ่งประเภทนะคะ ที่ใครหลายคนเนี่ยกำลังหวนกลับมารักค่ะ นั่นก็คือกล้องฟิล์ม ในวันที่เทคโนโลยีการถ่ายภาพนะคะ พัฒนาไปไกลแล้ว แต่การกลับมาถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มนะคะ ดูเหมือนจะย้อนแย้งค่ะ แต่ในความจริงแล้วมันคือการกลับไปสู่ความเรียบง่ายที่มีความหมาย กล้องฟิล์มนะคะ คือกล้องที่ใช้ม้วนฟิล์มในการบันทึกภาพ ภาพแต่ละใบนะคะ จึงจะต้องมีการคิด ต้องกะ ต้องรอค่ะ ไม่มีการถ่ายภาพแล้วลบนะคะ ไม่มีการรีทัชค่ะ แต่ว่าพอเป็นแบบนั้นนะคะ ภาพจากกล้องฟิล์มอะค่ะ จึงมักเต็มไปด้วยความตั้งใจและอารมณ์ค่ะ ตั้งแต่กลางปี สองพันสิบ นะคะ ได้เกิดปรากฏการณ์ฟื้นคืนชีพของการถ่ายภาพฟิล์มอีกครั้งค่ะ จากเดิมนะคะ ที่ใครถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์ม ก็มักจะมีคนถามว่า เฮ้ย ยังใช้อยู่อีกหรอ หรือไม่ก็จะพูดตอนขอดูกล้องฟิล์มในมือคุณว่า ขอดูภาพหน่อย อ้าว ฟิล์มหรือ ก็เปลี่ยนมารู้สึกคุ้นเคย แถมยังมีคนหันมาใช้มากขึ้นด้วยค่ะ บางก็เริ่มด้วยการใช้กล้องแล้วทิ้งนะคะ หรือไม่ก็ใช้กล้องแบบคอมแพคอย่างง่ายมาถ่ายรูปกันค่ะ ในขณะที่ร้านฟิล์มนะคะ เจ้าเก่าเนี่ยก็เริ่มหันกลับมารับงานมากขึ้นค่ะ และจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ก็ได้เรียนรู้วิธีการล้างฟิล์ม จนมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นมาค่ะ แม้ว่าในปัจจุบันนะคะ ฟิล์มเนี่ยจะมีราคาที่แพงขึ้นค่ะ เพราะค่าน้ำยาสูงนะคะ ทำให้ค่าล้างเนี่ยก็ต้องคอยตามไปด้วยค่ะ ซึ่งเกิดจากผลกระทบหลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่น วัสดุการผลิตค่ะ เริ่มหายาก ไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่อย่างไรก็ดีนะคะ คนก็ยังใช้กล้องฟิล์มกันเยอะมากเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ หนึ่งจะชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกล้องฟิล์มให้มากขึ้นค่ะ แต่ก่อนเราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับกล้องฟิล์ม เดี๋ยวเราพักฟังเพลงกันสักครู่ แล้วช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกเกี่ยวกับกล้องฟิล์มกันค่ะ
เธอไม่ต้องบอก อะไรทั้งนั้น กับเรื่องราวที่กำลังเกิด ที่เธอกับฉันร่วมกันเผชิญ และคงไม่ต้องบอกอะไรใช่ไหม กับสิ่งที่เธอได้ยิน กับสิ่งที่เธอได้ฟัง ไม่มีคำไหนจะพูดให้เธอเข้าใจ ไม่มีสิ่งไหนแสดง ออกไป และไม่อยากบังคับให้เธอต้องเชื่อฉัน ได้โปรดอย่ามาทำร้ายใจกันอีกเลย อย่าปล่อยให้ความคิดของเธอ ถูกบิดเบือน ได้โปรดเถอะเธอลองใช้ ใจเธอดู ก่อนจะปล่อยให้ใครตัดสินว่าฉันเป็นคนไม่ดี อย่างที่ใครเข้าใจ ไม่มีคำไหนจะพูดให้เธอ เข้าใจ ไม่มีสิ่งไหนแสดง ออกไป และไม่อยากบังคับให้เธอต้องเชื่อฉัน ได้โปรดอย่ามาทำร้ายใจกันอีกเลยอย่าปล่อยให้ความคิดของเธอ ถูกบิดเบือนได้โปรดเธอเธอลองใช้ ใจเธอดู ก่อนจะปล่อยให้ใครตัดสินว่าฉันเป็นคนไม่ดี อย่างที่ใครเข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไร เพียงอยากให้เธอคิดทบทวนอีกครั้ง ได้โปรดอย่ามาทำร้าย ใจกันอีกเลย อย่าปล่อยให้ความคิดของเธอ ถูกบิดเบือน ได้โปรดเธอเธอลองใช้ ใจเธอดู ก่อนจะปล่อยให้ใครตัดสิน ว่าฉันเป็นคนไม่ดี อย่างที่ใครเข้าใจ
รอบรู้ตามกระแสกับสาระความรู้ที่น่าสนใจไปกับโลกไอที ในรายการ OVERTECH โดยวันทนาบุญประเสริฐ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาไขข้อข้องใจ เรื่องราวเทคโนโลยีรอบตัวเราทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ เรามาต่อกันในเรื่องของกล้องฟิล์มกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หนึ่งจะบอกถึงความแตกต่างระหว่างกล้องฟิล์มกับกล้องดิจิตอลทั่วไปนะคะ ให้ฟังกันก่อน แน่นอนว่าความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการที่เรานะคะ ไม่สามารถเห็นรูปได้ทันทีค่ะ ไม่เหมือนกับกล้องดิจิตอลนะคะ ที่เราถ่ายเสร็จน่ะ ไม่ถูกใจก็สามารถลบได้ทันทีเลยค่ะแต่ถ้าเป็นกล้องฟิล์มนะคะ ถ่ายเสร็จเนี่ยนอกจากจะลบไม่ได้ และไม่เห็นภาพแล้ว เราก็ยังต้องนำฟิล์มนะคะ ไปล้างและสแกนอีกค่ะ ถึงจะได้เห็นว่าภาพนะคะ จะออกมาเป็นยังไง จะถูกใจเราไหม ที่สำคัญนะคะ ภาพที่ได้จากกล้องฟิล์มเนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และฟิล์มที่ใช้ถ่ายนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่านี่แหละ คือเสน่ห์ของกล้องฟิล์ม ที่กล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ทำไม่ได้เลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปลงหลักปักฐานเกี่ยวกับกล้องฟิล์มนั้นนะคะ อย่างแรกที่ควรทราบเลยค่ะ คือชนิดของกล้องและฟิล์มก่อนค่ะ รูปแบบของการถ่ายภาพฟิล์มนั้นนะคะ มีหลากหลายมากๆเลย ทั้งในเรื่องของขนาด สี ชนิด และคุณลักษณะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนมีผลต่อภาพที่เราต้องถ่ายค่ะ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ พอรูปแบบที่แตกต่างกันนั้นนะคะ จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการซื้อและล้างฟิล์มในแต่ละชนิดนะคะ มีราคาที่แตกต่างกันค่ะเนื่องจากความหลากหลายมีเยอะมากๆเลย จึงขอจำแนกไปตามรูปแบบดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ คือขนาดของกล้องและฟิล์มค่ะ ทั้งกล้องและม้วนฟิล์มนั้นนะคะ ก็มีขนาดที่ต้องสอดคล้องกันค่ะ เรานะคะไม่สามารถใส่ฟิล์มในกล้องที่เป็นคนละขนาดกันได้ค่ะ เว้นแต่จะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ อย่างเช่น แกนเสริมม้วนฟิล์มขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ สำหรับใส่ในกล้องที่ถ่ายฟิล์มขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ย ขนาดของฟิล์มที่ยังคงเหลือนะคะ จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีตั้งแต่ฟิล์มกระจกขนาดใหญ่ หรือฟิล์มชีทขนาดกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่เรียกกันว่า Medium Format ขนาด สามสิบห้า มิลค่ะ ที่เรียกกันว่า Full Frame นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลค่ะ ขนาดของฟิล์มและกล้องถ่ายภาพนี้นะคะ ยิ่งมีขนาดใหญ่ก็จะยิ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ ทั้งค่าตัวฟิล์ม กล้อง การล้าง และการสแกนค่ะ หรือแม้กระทั่งการอัดขยายภาพนะคะ ในขณะที่จำนวนภาพฟิล์มที่ถ่ายได้นั้นนะคะ ก็มีจำนวนที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนมักจะนิยมในกล้องขนาดกลางและ full frame มากกว่าค่ะ ด้วยเหตุผลทางด้านน้ำหนัก และความสะดวกต่อการพกพาไปถ่ายภาพ โดยที่ขนาดกลางหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนั้นนะคะ สามารถถ่ายภาพได้มากสุด สิบสอง รูปค่ะ และขนาด Full Frame นะคะ หรือ สามสิบห้า มิลลิเมตร สามารถถ่ายภาพสูงสุดได้ถึง สามสิบหก รูปค่ะ แต่บางม้วนนะคะ ก็ได้แค่ ยี่สิบเจ็ด รูปค่ะ ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของลักษณะกล้องฟิล์มค่ะ ลักษณะกล้องฟิล์มนะคะ ก็แบ่งย่อยออกเป็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ rangefinder นะคะ ก็เป็นกล้องที่หาระยะให้ค่ะ กล้องชนิดนี้นะคะ ไม่มีกระจกมองระยะและความชัดของกล้องค่ะ วิธีการใช้นะคะ จึงเป็นการกะจังหวะขณะหมุนเลนส์ให้โฟกัสกับวัตถุค่ะ โดยที่มีภาพสะท้อนจำลองระยะผ่านช่องมองภาพนะคะ นอกจากนี้จะมีกล้องที่มีลักษณะคล้ายกันค่ะ คือกล้องแบบจำกัดเลนส์หรือว่ากล้องแบบเลนส์ fix นะคะ คือเลนส์นะคะไม่สามารถหมุนระยะโฟกัสได้ค่ะ ต้องใช้วิธีวัดระยะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็น หนึ่ง เมตร หมายความว่ากล้องฟิล์มชนิดนี้นะคะ บางตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวปรับรูรับแสง หรือค่าความเร็วชัตเตอร์นะคะ โดยที่กล้องนะคะจะกำหนดค่าเหล่านี้มาให้แล้วค่ะ ขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ฟังนะคะ จะถ่ายในสภาพแสงแบบไหนค่ะ ก็เลือกฟิล์มที่มีความไวแสงให้สอดคล้องกันก็พอค่ะ กล้องใช้แล้วทิ้งนะคะ หรือกล้องของเล่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีรูปแบบแบบนี้เหมือนกันนะคะ ลักษณะที่สองนะคะ คือ Twin Lens Reflex ค่ะ เป็นกล้องเลนส์สะท้อนคู่นะคะ เป็นกล้องเลนส์ที่มีสองเลนส์ค่ะ เลนส์อันล่างนะคะ คือเลนส์ที่ใช้ในการถ่ายภาพ และเลนส์อันบนค่ะ ใช้สำหรับการดูระยะของวัตถุเพื่อโฟกัสค่ะ กล้องชนิดนี้นะคะ มีแค่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ลักษณะที่สามนะคะ กล้อง Single Lens Reflex ค่ะ หรือ เอส แอล อาร์ นะคะ คือกล้องเลนส์สะท้อนเดี่ยวค่ะ กล้องชนิดนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากที่สุดเลยค่ะ โดยที่กล้องชนิดนี้นะคะ จะมีกระจกหกเหลี่ยมค่ะ หรือกะโหลกกล้องนะคะ ที่จะทำหน้าที่ในการสะท้อนภาพจากเลนส์ที่ฉาย สวนกับภาพจริงให้เราเห็นค่ะ ให้กลับมาเหมือนภาพเสมือนจริงเลย ส่วนใหญ่กล้องชนิดนี้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้ค่ะ และมีทั้งขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ และต่อมานะคะ ก็คือในเรื่องของลักษณะของฟิล์มค่ะ ลักษณะของฟิล์มนะคะ ก็แบ่งออกเป็นหลักๆอยู่สองแบบค่ะ คือ หนึ่ง ฟิล์มสลับสีนะคะ หรือเรียกกันอีกอย่างว่า negative film ค่ะ สอง นะคะ คือฟิล์มสไลด์ค่ะ หรือเรียกกันอีกอย่างนะคะว่า positive film ค่ะ ฟิล์มสลับสีนะคะ หรือฟิล์ม negative film อะค่ะ คือฟิล์มที่เมื่อเราถ่ายออกมาแล้วนะคะ สีบนแผ่นฟิล์มค่ะ ก็จะเป็นสีที่ตรงกันข้ามกับภาพที่เรามองเห็นนะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็จะมีการสแกนฟิล์ม จึงใช้การอัดขยายค่ะ เพื่อฉายภาพสีตรงข้ามกับฟิล์มนะคะ ภาพที่มีสีใกล้เคียงกับที่เรามองเห็นค่ะ และทำการใช้น้ำยาเคมีนะคะ ในการอัดภาพขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ กระบวนการดังกล่าวเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันค่ะ แต่ก็ไม่นิยมเท่ากระบวนการการสแกนแล้วนะคะ โดยการสแกนนั้นนะคะ ก็จะใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ค่ะ สลับสีมาให้ใกล้เคียงกับภาพที่เรามองเห็นที่สุดค่ะ แล้วนำไปพิมพ์บนเครื่องพิมพ์ค่ะ ฟิล์มสไลด์นะคะ หรือว่า positive film ค่ะ ฟิล์มประเภทนี้นะคะ ก็จะให้ภาพที่ใกล้เคียงกับที่เราเห็นจริงๆเลย กล่าวคือเมื่อเราทำการล้างฟิล์มแล้วนะคะ จากภาพเนื้อฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นสีที่ตรง ไม่ได้สลับสีนะคะ อีกทั้งนะคะก็ยังมีรายละเอียดของสีค่ะ ความเข้มของภาพและเงาที่สูงมากด้วย ในอดีตนั้นนะคะ ก็ใช้นำเข้าเครื่องพิมพ์ค่ะ เป็นงานในระดับสูงขึ้นเลย อย่างเช่นโปสเตอร์ค่ะ ปกอัลบั้มเพลงค่ะ หรือหนังสือ รวมถึงการเข้าเครื่องฉายสไลด์โดยตรงค่ะ โดยไม่ต้องใช้กระบวนการสลับสีค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ข้อดีข้อเสียของทั้งสองแบบเนี่ยก็ล้วนมีความแตกต่างกันค่ะ ฟิล์มแบบสลับสีนั้นนะคะ จะทำให้ความยืดหยุ่นของแสงเงาอะค่ะ ได้มากกว่าฟิล์มแบบสไลด์นะคะ หมายความว่าถ้าหากถ่ายฟิล์มสไลด์นะคะ ในที่ที่มีระดับแสงคลาดเคลื่อนจากกล้องที่เราตั้งไว้อะค่ะ รูปนั้นนะคะก็อาจจะเสียไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การพุชหรือกระบวนการล้างฟิล์มที่ถ่ายมามืดเกินไปให้เป็นภาพที่พอดีนะคะ หรือการพูหรือกระบวนการล้างฟิล์มที่ถ่ายมาสว่างเกินไปให้เป็นภาพที่พอดีค่ะ ฟิล์มนั้นแบบสลับสี negative film นะคะ สามารถทำได้มากกว่าฟิล์มสไลด์ค่ะ ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ การสแกนฟิล์มนั้นนะคะ เมื่อสแกนเสร็จแล้ว เราจะยังไม่ได้ไฟล์ภาพออกมาใช้งานทันทีนะคะ ต้องมีการแต่งสี แต่งแสง แต่งเงาค่ะ เพื่อให้ใกล้เคียงกับบนเนื้อฟิล์มที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ นอกจากลักษณะสีของฟิล์มแล้วนะคะ ยังมีรูปแบบของฟิล์มค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว คือมีฟิล์มภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวค่ะ โดยที่ฟิล์มเคลื่อนไหวนะคะ ที่เรารู้จักกันดีเลยในนามของฟิล์มหนังค่ะ คือฟิล์มนะคะที่มีอยู่หลายเฟรมด้วยกันในม้วนเดียว และมีคาร์บอนเคลือบเนื้อฟิล์มนะคะ เพื่อเวลาที่เราทำการถ่ายภาพเคลื่อนไหว จะช่วยลดความร้อนจากการเสียดสีของฟิล์มค่ะ ที่จะต้องเคลื่อนที่เร็วมากนะคะทำให้การล้างฟิล์มชนิดนี้นะคะ จึงต้องทำการล้างคาร์บอนเคลือบผิวฟิล์มออกก่อนค่ะ จึงจะล้างต่อได้นะคะ เมื่อฟิล์มชนิดนี้นะคะ ถูกตัดบรรจุลงฟิล์มภาพนิ่งค่ะ จะต้องมีการตัดลงกั๊กฟิล์มนะคะ แน่นอนว่าข้อมูลบนกั๊กฟิล์มอะค่ะ ก็ไม่ได้ตรงกับเนื้อฟิล์มที่ถูกบรรจุลงไปนะคะ จึงจะต้องแจ้งร้านฟิล์มก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าเป็นฟิล์มหนังค่ะ ท้ายสุดในส่วนนี้นะคะ หากใครต้องการนำฟิล์มบูดหรือฟิล์มที่หมดอายุมากๆแล้วนะคะ ไปล้าง ข้อสำคัญสุดๆเลยค่ะ คือคุณผู้ฟังเนี่ยก็จะต้องแจ้งร้านทุกครั้งนะคะ เนื่องจากฟิล์มบูดอะค่ะ จะมีความเหม็นและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ หากนำมาล้างด้วยกันนะคะ ก็อาจจะทำให้สารที่มาจากฟิล์มอะค่ะ ไปสร้างปัญหาให้กับฟิล์มม้วนอื่นๆได้ค่ะ และด้วยปัญหานี้นะคะ บางร้านเนี่ยก็จะตัดสินใจไม่รับล้างฟิล์มบูดอีกด้วยค่ะ และหากฟิล์มหมดอายุใหม่ๆนะคะ ก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็น เพื่อยืดอายุการใช้งานของมันได้ค่ะ ในระยะชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ฟิล์มที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปแช่ตู้เย็นได้เช่นกันค่ะ แต่ข้อระวังอีกอย่างนะคะ คือฟิล์มบางชนิดอะค่ะ ไม่สามารถถูกรังสี X ได้ เพื่อความแน่ใจนะคะ หากเดินทางด้วยเครื่องบินควรแจ้งพนักงานตรวจภายในสนามบินก่อนนะคะ ว่ามีฟิล์มถ่ายภาพชนิดนี้มาด้วย แล้วทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีการตรวจเฉพาะ โดยที่ไม่มีผลกับเนื้อฟิล์มค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ หนึ่งก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ เกี่ยวกับข้อควรรู้ก่อนการซื้อกล้องฟิล์มค่ะ ฉบับมือใหม่หัดใช้มาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ฟิล์มถ่ายภาพนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกล้องฟิล์มเลยค่ะ เมื่อไม่มีฟิล์มนะคะ ก็จะไม่สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การเลือกฟิล์มให้เหมาะสมค่ะ จึงเป็นเรื่องที่มือใหม่ทุกคนเนี่ยควรจะรู้ค่ะ หากจะแบ่งประเภทของฟิล์มการถ่ายภาพแบบง่ายๆนะคะ ตามการใช้งานก็คือฟิล์มสีและฟิล์มขาวดำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองอยากถ่ายภาพด้วยฟิล์มแบบไหน ฟิล์มสีหรือว่าฟิล์มขาวดำนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ก็จะต้องเลือกค่า ไอ เอส โอ ที่มาพร้อมกับฟิล์มการถ่ายภาพนะคะ ซึ่งจะมีการระบุ ไอ เอส โอ นะคะ ไว้บนกล่องฟิล์มถ่ายภาพเลยค่ะ โดย ไอ เอส โอ นะคะ เป็นค่าความไวแสงของฟิล์มค่ะ หลักๆง่ายๆเลยนะคะ คือหากถ่ายในที่แสงน้อยหรือมืดค่ะ ให้ใช้ฟิล์มที่มีค่า ไอ เอส โอ สูงนะคะ หรือถ้าหากการถ่ายภาพในที่แสงจ้ามีแดดเยอะค่ะ ก็ให้เลือกใช้ฟิล์มที่มีค่า ไอ เอส โอ ต่ำๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ ค่า ไอ เอส โอ ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพกลางแจ้งแดดจัดๆนะคะ ค่า ไอ เอส โอ สองร้อย ค่ะ จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพกลางแจ้งมีแสงรำไรนะคะ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ค่ะ จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพในที่ร่มนะคะ แดดไม่จ้ามากค่ะ ไอ เอส โอ แปดร้อย นะคะ จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพในที่ร่มค่ะ ช่วงเย็นๆใกล้ค่ำเลยนะคะ มีแสงน้อยๆค่ะ ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพกลางคืนค่ะ และสำหรับค่า ไอ เอส โอ นะคะ ที่ได้รับความนิยมสำหรับกล้องฟิล์มนะคะ ในตอนกลางวันก็จะเป็น ไอ เอส โอ สองร้อย และ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ค่ะ และในเรื่องของค่าใช้จ่ายเมื่อต้องถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เทรนด์กล้องฟิล์มเนี่ยก็ไม่เพียงแต่ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นนะคะ แต่เหล่าคนดังหลายคนเนี่ยก็หันมาเล่นกล้องฟิล์ม โพสต์ภาพฟิล์มลงบนโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งก็ทำให้กล้องฟิล์มนะคะ ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่มือใหม่ควรจะรู้เอาไว้เลยนะคะ ก็คือการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มในแต่ละครั้งอะค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้แก่ค่าฟิล์ม ค่าล้างฟิล์ม ค่าแบตเตอรี่กล้อง แตกต่างกับกล้องดิจิทัลนะคะ ที่ซื้อมาเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะคะ ราคาฟิล์มการถ่ายภาพแต่ละแบบนะคะ ก็มีราคาที่แตกต่างกันค่ะ ฟิล์มที่ได้รับความนิยมส่วนใหญ่นะคะ ราคาจะเริ่มต้นด้วยม้วนละ สองร้อย บาทขึ้นไปค่ะ โดยหนึ่งม้วนนะคะ ก็จะสามารถถ่ายได้จำนวน สามสิบหก รูปค่ะ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะคะ จะต้องนำไปล้างที่ร้านล้างฟิล์มค่ะ ราคาในการล้างนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย บาทค่ะ แต่ว่าบางร้านนะคะ ก็อาจจะมีราคาที่สูงกว่านั้น ก็ควรจะสอบถามราคาก่อนการล้างนะคะ แล้วพอเราเอาไปล้างใช่ไหมคะ คุณผู้ฟัง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องรอทางร้านล้างเสร็จนะคะ อาจจะใช้เวลาในการรอ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง หรือบางทีนะคะ ก็อาจจะเป็น หนึ่งถึงสาม วันเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับทางร้านนะคะ ว่ามีคิวในการล้างฟิล์มมากน้อยขนาดไหนค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ หลายๆร้านก็มีบริการสแกนฟิล์มถ่ายภาพค่ะ เป็นไฟล์ภาพดิจิทัลแล้วนะคะ แล้วส่งให้เราทางอีเมลค่ะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องเดินทางไปรับฟิล์มที่ร้านด้วยตัวเองค่ะ และในเรื่องสุดท้ายนะคะ คือคำศัพท์เกี่ยวกับกล้องฟิล์มที่ควรรู้ค่ะ ฟิล์มบูดนะคะ หมายถึงฟิล์มที่หมดอายุแล้วค่ะ เมื่อนำมาถ่ายเนี่ยสีก็จะเพี้ยนนะคะ ฟิล์มหนังนะคะ ก็หมายถึงฟิล์มที่ใช้ในการถ่ายภาพยนตร์ค่ะ กากฟิล์มนะคะ หมายถึงช่องใส่ม้วนฟิล์มค่ะ หนามเตยนะคะ หมายถึงส่วนที่ยึดขอบฟิล์มเอาไว้ค่ะ ตัวนับฟิล์มนะคะ ก็หมายถึงตัวแสดงผลจำนวนรูปที่ถ่ายนะคะ โหลดฟิล์มนะคะ ก็หมายถึงการนำฟิล์มใส่ลงไปในกักของกล้องถ่ายรูปค่ะ ล้างฟิล์มนะคะ ก็หมายถึงการนำม้วนฟิล์มออกจากกล้องค่ะ แล้วนำไปให้ร้านนะคะ ล้างเพื่อจะได้รูปที่เราถ่ายทั้งหมดค่ะ สแกนฟิล์มนะคะ หมายถึงการนำฟิล์มที่ล้างแล้วอะค่ะ ไปสแกนเป็นไฟล์ภาพดิจิทัลนะคะ เพื่อสามารถดูภาพได้ผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังกับเรื่องราวที่หนึ่งนำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าเนื้อหานะคะ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในการตัดสินใจ เลือกซื้อเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับการใช้งาน และความต้องการของคุณผู้ฟังค่ะ สำหรับรายการ OVERTECH ตามทันโลกไอทีในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี และสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะติดตามเนื้อหารายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook RMUTT Radio YouTube Channel RMUTT Radio และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ OVERTECH ตามทันโลกไอที ครั้งต่อไปในวันพฤหัสบดี ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต และติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel RMUTT Radio